ชุดสีก็ เดี๋ยวจะเก็บรายละเอียดพ่นแลกเกอร์ทับอีกรอบนึงนะครับเพื่อนๆ ก็มัน จะยังคง ยังไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ โอเคครับเพื่อนวันนี้ก็กลับสวัสดีนะครับก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ART KUNYUNG นะครับก็วันนี้จะมาอัปเดตความคืบหน้าเจ้าเวฟ100ของผมนะครับว่าไปถึงไหนแล้วอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็เบื้องต้นนะครับก็ชุดสีก็พ่นเสร็จแล้วแหละแต่ว่าเหลือเก็บรายละเอียดก็คือพ่นแลกเกอร์เข้าไปนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับวันนี้ทำการนะครับถอด ตัวแข้งด้านจานไฟออกมานะครับก็ว่าจะทำสีนะครับเพื่อนก็ตอนนี้ก็ทำความสะอาดแล้วแหละก็เดี๋ยวว่าจะขัดกระดาษทราย เก็บรายละเอียดอีกหน่อยหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวจะทำการพ่นสีนะครับก็ในส่วนสีก็เป็นสีดำนะสีดำเงานะครับเพื่อนๆก็วันนี้ก็เริ่มทำความสะอาดไปเรื่อยๆแล้วนะครับในส่วนของชุดเครื่องนะก็ อันนี้ก็จะยังรกๆอยู่แต่ว่าก็ เริ่มเขาเรียกว่าอะไรเริ่มเงาขึ้น คราบขี้ดินคราบอะไรนี้ก็เริ่มจางออกไปแล้วนะครับก็ใช้เขาเรียกอะไรใช้เนี่ยไอตัวนั้นนะครับไอแปรงลวด ทองเหลืองขัดนะครับ ก็เดี๋ยวฝั่งนี้ ก็เบื้องต้นอะขัดไปแล้วแหละฝั่งนี้ก็เดี๋ยวจะขัดอีกแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเก็บขัดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ในส่วนของปั๊มก็ทำสีไปที่เรียบร้อยแล้วครับก็จะเป็นสีแดงนะครับเพื่อนแล้วก็ ซื้อชุด เขาเรียกว่าอะไรชุดซ่อมนะชุดซ่อมของปั๊มมาใส่ใหม่ก็จะเป็นพวกลูกยาง พวกไอตัวอะไรนะไอตัว ตั้งอะไรเนี่ยไอตัวไล่ลมไล่ลมปั๊มเบรกนะแล้วก็เป็นสายถักทั่วไปนะครับ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็สีอาร์ม ก็ทำสีใหม่แล้วนะครับเพื่อนนี่ อาร์มทำสีใหม่เรียบร้อย ต้องมองไกลๆนะถึงจะ แลดูสวยแต่ต้องมองใกล้ๆเลย <laughs> ถ้ามองใกล้ๆเนี่ยเอาเรื่องรอยเต็มเลยนะครับแต่ว่าเราเก็บแบบ ยังมาเขาเรียกไม่ค่อยละเอียดนะเป็นหยาบๆไปอะไรประมาณนี้ก่อนนะ ก็ถ้า มัน เก่าแล้วหรือว่ามันไม่ไหวจริงๆก็คงจะเปลี่ยนนะครับในส่วนของอาร์มนะเพื่อน แล้วก็ไฟท้ายนี่ไฟท้ายก็มาใส่แล้วไฟท้ายเป็น เบิกใหม่ครับเพื่อนๆไฟท้ายเบิกใหม่แล้วก็ชุดดำเบิกใหม่นะ แล้วก็มาดูชุดสีวันนี้ผมก็เอามาตากแดดไปแล้วนะครับ แม่บ้าน มันไม่ร้อนกันหรือไง ชุดสีก็ เดี๋ยวจะเก็บรายละเอียดพ่นแลกเกอร์ทับอีกรอบนึงนะครับเพื่อนๆ ก็มัน จะยังคง ยังไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะยังไม่แลแบบว่าฉ่ำๆต้องใส่แลกเกอร์เข้าไป ก็จะประมาณนี้แล้วก็วันนี้ พ่นเพิ่มนะครับก็จะเป็นหน้ากาก พ่นใหม่เพราะว่า ผมลงกระดาษทรายเบอร์ใหญ่ไปมันก็เลยพ่นสีแล้วมันเป็นรอยผมก็เลยเก็บใหม่ทีนี้เนียนแล้วครับ ก็จะประมาณนี้อันนี้ก็รอตากแดดแล้วก็ลงแลกเกอร์อีกนะ ทำเองครับ ก็จะประมาณนี้นะ นี่ก็ใช้เวลารู้สึกว่าน่าจะ2 อาทิตย์แล้วนะครับเพื่อนเวฟ100ผมโคตรกังเอาไปขุดปูมานะ ก็ จะประมาณนี้นะครับสำหรับ เจ้าเวฟ100ของผมก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับติดตามผลงานเลยนะว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะครับเพื่อนก็พยายามจะ เขาเรียกว่าอะไรไอของเก่าที่ใช้ได้ก็จะพยายามบูรณะใหม่นะครับเพื่อนๆก็พยายามพ่นสีพ่นอะไรไปนะแต่ว่า อันไหนที่มันเก่าแล้วจริงๆก็คงต้องเปลี่ยนนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็คงจะได้ไปซื้ออะไรเพิ่มนะครับก็จะเป็นชุดพวก แกนล้อหน้าแกนล้อหลังชุดน็อตชุดอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะทำไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ ก็ยังไงหากเพื่อนๆชอบ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง ART KUNYUNG ด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงวันนี้เดี๋ยว มีความคืบหน้าอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยครับทำไปถึงไหนแล้วเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูเป็นระยะระยะเป็น EP EP ไปนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ